เวลาที่เรา pitching นำเสนออยู่บนเวทีค่ะ ถ้าเกิดเราพูดผิดเราควรพูดคำว่าขอโทษไหมคะ หลายคนก็จะเป็นจังหวะที่แบบหยุดชะงัก อุ๊ย จะไปต่อยังไงดี ก็ทำให้เราเสียจังหวะใช่ไหมคะ และเวลาที่คนพูดผิดเราก็จะพูดคำว่าขอโทษเป็นอัตโนมัติ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่มันอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าขอโทษก็ได้ค่ะ อาจารย์หวานให้ข้อสรุปแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นการพูดผิดเล็กๆ น้อยๆ เราก็แค่ยิ้มนิดนึง แล้วก็พูดแก้พูดทับไปเลย อันนี้คือพูดผิดเล็กน้อย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราพูดปีผิด คนทั่วไปอาจจะบอกว่า อุ๊ย ขอโทษนะคะ ไม่ใช่ปี 2025 ค่ะ มันคือปี 2024 อันนี้คือขอโทษใช่ไหมคะ แต่เล็กน้อยแบบนี้ไม่จำเป็นต้องพูดขอโทษ เราอาจจะบอกไปเลยว่า อ๋อ ปี 2025 นะคะ ไม่ใช่ปี 2024 ค่ะ คนฟังก็จะรู้สึกว่า อ๋อ เรามีสติ แล้วเราก็พูดแบบธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่าหัวข้อใหญ่หรือหัวข้อสำคัญ แล้วเราก็เผลอพูดผิดไปแล้วอะเราอาจจะต้องพูดคำว่าขอโทษค่ะ แต่เป็นขอโทษแบบเนียนๆ อย่าทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะไรอ๋อ ขอโทษนะคะ ตะกี้พูดผิดค่ะ ตัวเลขที่จริงนะคะ มันคือค่ะ มันเป็นเรื่องสำคัญ เราอาจจะต้องพูดขอโทษ อย่าให้ความสำคัญกับการพูดผิดอันนั้นค่ะ เราต้องรีบเข้าสู่โหมดปกติทันทีนะคะ เราไม่ต้องไปหยุดอยู่กับความตกใจที่เราพูดผิด ถ้าเกิดว่าเรายังพูดผิดซ้ำอีกนะคะ เราก็ไม่ต้องพูดขอโทษซ้ำนะคะ แล้วหลังจากที่ผิดครั้งที่ 2 ผิดครั้งที่ 3 ใช่ไหมคะ เราก็ไปต่อเลยค่ะ แล้วก็พูดทับไปเลย หัวใจสำคัญของการ pitch คือการโน้มน้าวด้วยความมั่นใจ เราสื่อสารด้วยความเป็นมืออาชีพ ถึงแม้เราจะพูดผิด ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ใช่ไหมคะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เราก็เคยพูดผิด เขาก็เคยพูดผิด อยากย้ำอีกครั้งนะคะ บนเวทีค่ะ ถึงแม้เราจะพูดผิดซ้ำๆ เราอย่าบอกว่า อุ๊ย ขอโทษค่ะ ผิดอีกแล้ว ไม่ควรเลยค่ะ แค่ยิ้มน้อยๆ แล้วก็พูดต่อเลยค่ะ เวทีนะคะ ต้องการคนมั่นใจค่ะ ไม่ได้ต้องการคนสมบูรณ์แบบ